รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจ.เชียงใหม่กลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อากาศกำลังเย็นสบายค่ะ เพราะเข้าสู่ฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวต่างมุ่งหน้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ วางแผนที่จะมาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันหรือยังคะ ไม่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นะคะ ก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ ทั้งอากาศนะคะ ดอกไม้นานาพันธุ์ วัฒนธรรม รวมถึงผู้คนที่น่ารักค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมไปวันนี้นั้นนะคะ เป็นอำเภอน้องใหม่ล่าสุดอำเภอที่ 878 ของไทยค่ะ การเดินทางมาที่อำเภอแห่งนี้นะคะ ต้องใช้ทั้งความอดทน และสภาพเส้นทางค่ะ ที่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ แต่รับรองว่าถ้าเกิดเดินทางมาถึงแล้วนะคะ คุ้มค่ากับการเดินทางแน่นอนค่ะ เพราะที่นี่นะคะคืออำเภอกัลยาณิวัฒนา อำเภอในฝันของใครหลาย ๆ คนค่ะ
อำเภอกัลยาณิวัฒนาตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เดิมเป็นกลุ่มตำบลในอำเภอแม่แจ่ม ก่อนที่จะแยกตัวมาตั้งเป็นอำเภอวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติในปี 2551 และเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอกัลยาณิวัฒนา ตามนามพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอำเภอกัลยาณิวัฒนามีสภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นป่า และภูเขาสูงชัน ความสูงราว 1,000 ถึง 1,500 เมตร มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี จุดเด่นสำคัญของอำเภอกัลยาณิวัฒนาคือ ที่นี่เนี่ยมีป่าสนธรรมชาติอันกว้างใหญ่กว่าแสนไร่ทีเดียวค่ะ ถือเป็นป่าสนผืนใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เดี๋ยวเราไปพบกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ คุณบุญเลิศ รวยนุปกรณ์ และสจ.อำเภอกัลยาณิวัฒนา ที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับคุณผู้ชมในวันนี้กันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับผู้ที่จะพาพวกเราท่องเที่ยวที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา2ท่านด้วยกันค่ะท่านแรกนะคะคุณบุญเลิศบุญุปกรณ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และท่านที่2นะคะสจ.บุญนงสุริยะชัยพันธ์สอบจ.อำเภอกัลยาณิวัฒนาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเยือนที่นี่กันเป็นครั้งหนึ่งแล้วอากาศแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวยังรู้สึกประทับใจอยู่เลย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศที่นี่ครับอากาศกำลังหนาวนะครับ10 กว่าองศาครับผมว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่พวกเราอยากพาท่านผู้ชมมาชมอำเภอแห่งนี้ร่วมกันครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่เราขับเข้ามาในเขตอำเภอกัลยาณิวัฒนาเราเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะตั้งแต่เป็นอำเภอกัลยาณิวัฒนาที่นี่มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้สำหรับตัวที่ว่าการอำเภอนะครับก็จะมีถนนหนทางที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงรอบนอกนี้ก็ยังลำบากอยู่นะครับแต่ตอนนี้ อีกไม่ช้าไม่นานนี้นะครับวันที่ 24 มกรานะครับทางจังหวัดและกระทรวงก็ได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพมาเป็นองค์ประธานเปิดก็หมายความว่าตัวที่ว่าการอำเภอก็ศูนย์ราชการก็พร้อมที่จะบริการประชาชนได้อย่างเต็มที่แล้วครับ
ค่ะ นะคะแต่โดยภาพรวมแล้วนะคะเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเลยทีเดียว
ครับ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีให้การสนับสนุนในส่วนของอำเภอกัลยาณิวัฒนาอย่างไรบ้างคะ
ท่านผู้ชมครับ จากการที่เรามาครั้งที่3ครั้งนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดครับก็คือถนนหนทาง
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียกว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
แหล่งน้ำต่างๆที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาทำให้ก็เริ่มมีผลกับประชาชนณจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่า
ค่ะ
หน้าแล้งก็แล้งจริงๆนะครับเราพยายามครับจะสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องของอำเภอแห่งนี้ร่วมกันด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
อีกทั้งมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้
ใช่
คนจะรู้จักอำเภอแห่งนี้มากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่าอาจจะมาแรงพอๆกับอำเภอปายเลยก็ว่าได้ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ของเราท่านนายกบุญเลิศเนี่ยก็จะมีภารกิจนะคะที่ไปเปิดงานหลายที่เลย
ครับ ครับเดี๋ยวสักครู่ครับผมจะไปเปิดงานแข่งขันกีฬานะครับแล้วก็มีการแจกผ้าห่มนะครับกันหนาวแล้วก็จะมีการไปเปิดโครงการสกูลออนไลน์ครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มอบให้กับโรงเรียนต่างๆในอำเภอแห่งนี้ร่วมกันด้วยครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องให้สจ.บุญนงพาพวกเราท่องเที่ยวในอำเภอกัลยาณิวัฒนากันก่อนค่ะไปกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เชียงใหม่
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 เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
อย่าลืมมาเที่ยวเชียงใหม่กันนะครับ
ป่าสนแห่งนี้คนทั่วไปรู้จักกันดีในนามป่าสนวัดจันทร์หรือป่าสนบ้านวัดจันทร์ป่าสนวัดจันทร์มีความผูกพันมาช้านานกับชาวปกากยอกลุ่มชนผู้เป็นเจ้าของพื้นที่ดั้งเดิมของดินแดนแห่งนี้ ชาวปกากยอเรียกป่าสนวัดจันทร์ว่ามือจะคีคนเมืองเรียกเพี้ยนไปเป็นมูเสคีอันหมายถึงต้นน้ำแม่แจ่มเพราะป่าไม้ที่นี่เป็นต้นทางของลำห้วยเล็กๆสำคัญหลายๆสายก่อนไหลไปรวมเป็นต้นน้ำแม่แจ่มและไหลไปรวมกับแม่น้ำปิงค่ะ
ค่ะช่วงที่รอท่านนายกบุญเลิศนะคะทำภารกิจนะคะตอนนี้ท่านสจ.บุญนงก็พาเปิ้ลมาท่องเที่ยวที่จุดแรกก็คือจุดพระธาตุจอมแจ้งนะคะจุดนี้เรามีพระเจดีย์ตรงนี้มีความเป็นมายังไงบ้างคะสจ.
ครับผมขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับ ประวัติของพระธาตุจอมแจ้งตรงนี้โดยคร่าวๆนะครับก็หมายความว่าอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนโน้นนะครับก็มี
ค่ะ
พี่น้องชาวบ้านพี่น้องกะเหรี่ยงที่นี่นะครับก็เลื่อมใสนมัสการใน พระพุทธศาสนานะครับแล้วก็มีพระธุดงค์อยู่รูปหนึ่งนะครับก็ชื่อพระอุตตมะนะครับได้เป็นพระมาจากประเทศพม่านะครับได้มา ธุดงค์ที่นี่นะครับแล้วก็บอกให้กับพี่น้องประชาชนตลอดจนถึงคณะศรัทธาญาติโยมที่จะก่อสร้างพระธาตุแห่งนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สำหรับชื่อของภาษากะเหรี่ยงก็จะเรียกว่าโคโพลูนะครับ
อืม
ที่นี่นะครับฉะนั้นเนี่ยจะดูแล้ว เจดีย์แห่งนี้ก็จะคล้ายๆกับศิลปะของประเทศพม่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็มีการบูรณะซ่อมแซมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ครูบาศรีวิชัยได้มาธุดงค์ที่นี่อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนั้นก็จะเห็นว่าก่อสร้างฐานที่กว้างกว่านี้นะครับฐานตรงพระธาตุจอมแจ้งนี่นะครับ
อืม
แต่สำหรับ ต่อมานะครับชาวบ้านก็มีจิตศรัทธาแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมไปอีกรอบหนึ่ง
ที่นี่ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งชาวบ้านของกัลยาณิวัฒนาต้องมาเคารพสักการะที่นี่ไหมคะ
ใช่ครับทุกปีก็จะมีการเคารพสักการะพระธาตุแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ด้วยความเลื่อมใสในพุทธศาสนาแต่ว่า พี่น้องชาวบ้านของกะเหรี่ยงที่นี่ก็มีเงินมีทองน้อยเนาะ
ค่ะ
ฉะนั้น ในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรเงินทองก็ไม่มีอะไรมากมาย
ค่ะ
ฉะนั้นก็ปฏิสังขรณ์บูรณะได้เท่านี้ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
บนเนินเขาแห่งนี้มีองค์พระธาตุจอมแจ้งสีทองตั้งเด่นเป็นสง่าเมื่อมองลงไปจะเห็นทิวทัศน์ของชุมชนตั้งอยู่หลวมๆด้านหนึ่งเป็นทุ่งนาป่าสนอันเขียวขจีโดยมีฉากหลังเป็นเทือกเขาทอดยาวที่บางช่วงบางตอนเนี่ยมีเมฆลอยต่ำปกคลุมขุนเขาสวยงามมากค่ะ
ด้านล่างนี้นะครับที่เราจะเห็นก็จะเห็นทิวทัศน์ของอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหมู่บ้าน บ้านจันนะครับแล้วก็
บ้านจาน
ครับผมแล้วก็จะเห็น พระธาตุวัดจันทร์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับจะมีกลุ่มเกษตรกรกลุ่มชาวบ้านพี่น้องชาวบ้านพี่น้องกะเหรี่ยงที่จะปลูกข้าวแถวๆ
ค่ะ
ด้านหลังนี่นะครับก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง ป่าสนก็มีเยอะแยะนะครับมีให้ชมให้ดูมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะพูดถึงเกษตรกรรมชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ปลูกอะไรคะ
ก็ชาวบ้านที่นี่นะครับก็จะปลูกข้าวโดยหลักแล้วนะครับ
ปลูกข้าว
แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีโครงการหลวงมาส่งเสริมในเรื่องของการปลูกฟักทอง
ค่ะ
การปลูกหอมญี่ปุ่นแล้วก็การปลูกพืชเมืองหนาวหลายๆตัวนะครับตอนนี้ก็มีโครงการหลวงมาส่งเสริมอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะขับรถมาในพื้นที่ของอำเภอกัลยาณิวัฒนาเนี่ยเราจะเห็นป่าสนที่นี่มีการร่วมกันอนุรักษ์ให้ชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์ป่าสนยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็สำหรับป่าสนวัดจันทร์นะครับถือว่าเป็นป่าสนที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของเอเชียของประเทศไทยเลยนะครับฉะนั้นจะเห็นว่าป่าสนวัดจันทร์นี่เป็นป่าสนที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับก็ท่านนายอำเภอแล้วก็หน่วยงานราชการก็กำชับตลอดเวลาว่าตอนนี้เองเนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็จะถึงฤดูแล้งฉะนั้นเราต้องป้องกันในเรื่องของหมอกควันไฟป่าแล้วก็เราต้องทำแนวกันไฟเพื่อที่จะไม่ให้ต้นไม้ต้นสนเหล่านี้ตายเกิดจากไฟป่านะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะอยากมาเห็นป่าสนที่ยังคงความเป็นธรรมชาติต้องมาที่อำเภอกัลยาณิวัฒนา
ใช่ครับ
นะคะและที่นี่เองนะคะก็ยังมีเรื่องของวัฒนธรรมของปากาเกยออยู่ด้วย
ใช่ครับ
นะคะซึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านสจ.จะพาเปิ้ลไปแล้วก็มีการทำอาชีพโดยการทอผ้าล่ะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จากจุดชมวิวที่พระธาตุจอมแจ้งนะคะตอนนี้สจ.พาเปิ้ลมาดูแม่บ้านที่นี่นะคะที่เขาทำเป็นอาชีพก็คือการทอผ้า นะคะให้สจ.เล่าดีกว่าความเป็นมาของเรื่องของการทอผ้าของแม่บ้านที่นี่ค่ะ
ครับผมขออนุญาตท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะ เรียนท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะครับสำหรับการทอผ้าของพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับก็จะมีอยู่หลายลายนะครับแต่สำหรับในวันนี้ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของผ้าทอสีธรรมชาตินะครับสำหรับตรงนี้เองเนี่ยก็จะใช้เปลือกไม้นะครับแล้วก็ย้อม ออกมาเป็นสีแดงแล้วก็ออกมาเป็นสีคล้ำๆอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ก็หมายความว่ามีเปลือกไม้มันก็จะมีอยู่หลายชนิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็หมักไว้อยู่ที่ด้านหลังนี่นะครับฉะนั้นก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ทอออกมาเป็นผ้าเป็นผืนได้เหมือนกับที่เห็นนี่นะครับแต่อันนี้มันยังไม่สำเร็จนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าสมมติเราทอออกมาเป็น ผืนแล้วมันก็จะเป็นสำเร็จแล้วก็เราสามารถที่มาตัดแต่งแล้วก็ตัดต่อเป็นเสื้อก็ได้
อืม
เป็นผ้าคลุมโต๊ะก็ได้
ค่ะ
หรือว่าเป็นผ้าสบายก็ได้ก็สามารถที่จะไปประดับประดาตกแต่งได้อีกหลายอย่างครับ
ขั้นตอนการทอผ้าของชาวบ้านที่นี่นี่คือจะเริ่มตั้งแต่เส้นฝ้ายมาย้อมสีใช่ไหมคะอย่างที่เปิ้ลกำลังม้วนๆอยู่นี่นี่คือเขาเรียกฝ้ายซึ่งย้อมสีเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ให้พี่เขาทำแบบนี้แบบทอผ้าแบบนี้เอาไปเรียงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้พี่เขากำลังทำทออะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็จะทำเป็นสบายครับ
อ๋อเป็นเหมือนผ้าพันคอผ้าคลุม
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ใช้เวลาในการทำนานไหมคะหนึ่งผืน
ตอนนี้ก็หนึ่งผืนนี่ ใช้เวลาประมาณเป็นนี้แล้วพี่
แต่ก็มาเพิ่นมาทา แต่ที่นี่
ตรงนี้นะครับทางแม่บ้านอธิบายให้ผมฟังว่าถ้าสมมติว่าอย่างผืนเนี่ยครับมันก็ไม่ใหญ่เนาะมันก็จะใช้เวลาอยู่2
ค่ะ
วันนะครับ
2 วันนะคะแล้วก็มีการจัดจำหน่ายมีร้านที่นี่ด้วย
ครับ ครับผม
งั้นเดี๋ยวต้องให้สจพาเปิ้ลไปดูร้านค้าที่นี่ดีกว่าที่ขายพวกเสื้อผ้าหรือว่าขายพวกผ้าทอที่เป็นงานฝีมือของแม่บ้าน
ครับผมได้ครับได้ครับ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราไปดูขั้นตอนการทอผ้านะคะตอนนี้ท่านสจพาเปิ้ลมาดูสินค้าที่แม่บ้านทำสำเร็จแล้วนะคะที่วัดจันทร์แกลเลอรี่ที่นี่นะคะอยู่กับพี่สายทองด้วยสวัสดีค่ะ ค่ะให้ท่านสจแนะนำดีกว่าว่าสินค้าภายในร้านเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มีสินค้าที่มากมายเกี่ยวกับที่จำหน่ายที่นี่นะครับก็จะมีสินค้าผ้าทอของพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับก็ผมขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับสินค้าที่นี่นะครับก็หมายความว่าเสื้อนี่นะครับ
ค่ะ
เสื้อถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้เรียกว่าเสื้อสีขาวตัวนี้นะครับ
อ่า
อันนี้สาวๆนี่ก็จะแต่งเสื้อสีขาวอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เหมือนกับท่านพิธีกรที่เป็น
<laughs>
สาวอย่างนี้ก็จะแต่งสีขาวครับผม
สีขาวแบบนี้เลยค่ะโอเค
ครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นแม่บ้านแล้วนะครับก็จะต้องแต่งชุดอย่างนี้นะครับชุดสีดำนะครับ
ค่ะ อ๋อสีเข้ม
แล้วก็จะ มีลูกเดยปักอยู่ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เกิดสีสันที่ดูสวยงามขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อย่างนี้นะครับ
ลูกเดือยปักนี่เป็นฝีมือของแม่บ้านอย่างพี่สายทองพี่สายทองก็ปักเองด้วยปะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อปักเองด้วยอันนี้เป็นงานฝีมือของแม่บ้านที่กัลยาณิวัฒนาหรือเป็นงานฝีมือของพี่สายทองทั้งหมด
เป็น
งานฝีมือของชาวบ้านอำเภอกัลยารวมทั้งพี่ด้วยนะคะ
นะคะ นอกจากเสื้อแล้วมีอะไรอีกคะ
นอกจากเสื้อแล้วนะครับ ก็จะมีกระโปรงนะครับ
กระโปรง
กระโปรงนี่ก็จะเป็น
กระโปรงนี่ก็คือเหมือนผ้าถุงไหมคะ
ใช่ครับครับ
แต่ว่าใส่เป็นบานๆแบบนี้
ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็หมายถึงผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะครับ ก็จะใส่ ผ้าถุงอย่างนี้นะครับ
ค่ะเราเห็นถึงวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็งานฝีมือที่ชาวบ้านนี่สอนกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลย ใช่ไหมคะ อย่างพี่สายทองนี่ก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่สอนกันมา แล้วพี่ก็ทำอย่างต่อเนื่องมาเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่โครงการหลวงบ้านวัดจันทร์อีกที่หนึ่ง
ครับ
นะคะค่ะงั้นเดี๋ยวจากนี้เราไปที่โครงการหลวงบ้านวัดจันทร์เลยค่ะ
เชียงใหม่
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 เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
อย่าลืมมาเที่ยวเชียงใหม่กันนะครับ
โครงการหลวงวัดจันทร์ก่อกำเนิดขึ้นหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรชาวเขาในเขตหมู่บ้านวัดจันทร์ พระองค์ทรงทราบถึงความยากลำบากของชาวเขาในพื้นที่จึงมีพระราชดำริให้มีการพัฒนาบ้านวัดจันทร์และหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อก่อตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์ขึ้นเพื่อช่วยให้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ราษฎรเพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ อยู่กับพี่เกรียงไกรอบรมนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของโครงการหลวงด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะบริเวณนี้ที่พี่เกรียงไกรเนี่ยพามานี่คือด้านหลังนี่เป็นอะไรยังไงคะพี่
ครับสำหรับหน่วยตรงนี้เป็นหน่วยย่อยของงาน ส่งเสริมของโครงการหลวงวัดจันทร์นะครับตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมในการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ให้กับชาวบ้านที่สนใจในการเลี้ยงแล้วก็เป็นอาชีพเสริมให้ชาวบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะแยกมาจากสถานีใหญ่คือ โครงการหลวงวัดจันทร์ที่อยู่อีกนั่นคือเป็น center หลัก ของศูนย์ก็จะอยู่ที่หมู่บ้านคือหมู่บ้านเด่นนะครับในส่วนของตัวสถานีก็จะมีการส่งเสริมการปลูกผักเมืองหนาวไม้ผลเมืองหนาวครับหลักๆก็ จะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่ส่วนของโครงการหลวงรับผิดชอบนะครับ ครับ
โครงการหลวงครับท่านผู้ชมครับผมว่ามีที่มีความสำคัญมากเลยนะครับโดยเฉพาะหน้าที่แห่งนี้ครับก็มีการแบ่งนะครับโครงการหนึ่งส่งเสริมเรื่องการเลี้ยงสัตว์อีกโครงการส่งเสริมเรื่องการปลูกพืชพันธุ์ไม้เมืองหนาวนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่นี่จะดีขึ้นนะครับถ้ามีโครงการหลวงของพวกเราอยู่ด้วยครับ
ค่ะแล้วที่นี่ส่วนใหญ่พี่เกรียงไกรเลี้ยงสัตว์อะไร
ก็ของจุดนี้คือ สัตว์ที่เลี้ยงหลักคือเป็นสัตว์ปีกมีไก่เบสนะครับเป็นไก่ที่โครงการหลวงนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสครับก็มีไก่ฟ้าครับ
ไก่ฟ้าด้วย
ครับแล้วก็มีกระต่ายครับที่เป็นอาชีพส่งเสริมอาชีพหลักของที่ผมได้รับผิดชอบอยู่ตรงนี้ก็ส่งเสริมชาวบ้านก็มีสัตว์อยู่3ชนิดนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
3ชนิดแล้วชาวบ้านที่นี่ให้ความสนใจแล้วก็มีการเลี้ยงตามหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับก็จะมีชาวบ้านให้ความสนใจอยู่ครับเพราะว่า ก็สามารถเป็นอาชีพเสริมให้กับชาวบ้าน แต่สำหรับบางรายก็ทำเป็นอาชีพหลักในการเลี้ยงสัตว์ไปเลยก็จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ลดรายจ่ายเพราะว่าสัตว์ที่เลี้ยงนะคือสามารถเราส่งเสริมและเรารับซื้อคืนเพื่อเอาไปจำหน่ายให้เกษตรกร เพื่อถึงผู้บริโภคโดยตรงครับเพราะเป็นงานหลักคืองานกระจายสินค้าจากชาวเขาไปสู่ข้างล่างครับในเรื่องของการเทคนิคการผลิตสัตว์ก็จะมีการผลิตลูกสัตว์เพื่อให้ชาวบ้านไปเลี้ยงต่อเช่นเป็นลูกไก่ลูกหมูแล้วก็เป็นลูกกระต่ายพวกนี้ครับเพื่อเอาไปใช้ในการส่งเสริมอาชีพครับ
พูดถึงไก่เบสนายกรู้จักไก่เบสไหมคะ
เสริมคุณเกรียงไกรนะครับไก่เบสท่านผู้ชมครับเป็นไก่เป็นพันธุ์ฝรั่งเศสครับที่มาจากเมืองเบรสนั่นเองนะครับก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของฝรั่งเศสเลยนะครับตัวหนึ่งแพงมากนะครับที่ฝรั่งเศสผมเคยไปกินครับตัวหนึ่งหลายพันบาทนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าโครงการหลวงนะครับส่งเสริมการเลี้ยงไก่แบบนี้ครับสุดยอดเลยนะครับเป็นไก่พันธุ์ฝรั่งเศสซึ่งเนื้ออร่อยมากนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราได้ท่องเที่ยวกันในอำเภอกัลยาณิวัฒนากันอย่างเต็มที่เลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องประทับใจเหมือนพวกเราแน่นอนนะคะทั้งจุดชมวิววัดพระธาตุจอมแจ้งนะคะทั้งโครงการหลวงบ้านวัดจันทร์รวมถึงวัฒนธรรมชาวปกากยอแล้วก็การท่องเที่ยวงานต่างๆที่วันนี้ได้ตามท่านนายกนะคะทำภารกิจหลากหลายภารกิจเลยนะคะวันนี้อยากให้ท่านสจเกิดเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านมาท่องเที่ยวที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาค่ะ
ครับผมขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้นะครับสำหรับอำเภอกัลยาณิวัฒนาของเรานะครับซึ่งเป็นอำเภอใหม่อำเภอที่ 25 ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เป็นอำเภอที่ 878 ของประเทศไทยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งแวดล้อมบรรยากาศก็ยังดีอยู่นะครับมีป่าไม้มีต้นสนมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เราก็จะประกอบไปด้วยพี่น้องชาวไทยภูเขาทั้งหมดเลยนะครับมีอยู่ด้วยกัน3ชนเผ่านะครับ พี่น้องปากยอมีอยู่ 18 หมู่ แล้วก็มีพี่น้องลีซูอยู่1หมู่แล้วก็มีพี่น้องม้งอยู่2หมู่นะครับฉะนั้นก็จะมีวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่หลากหลายก็จะมีเรื่องของประเพณีปีใหม่ม้งแล้วก็วัฒนธรรมของพี่น้องกะเหรี่ยงก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับให้มาเที่ยวที่อำเภอกัลยาแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นอำเภอที่จะตั้งขึ้นมาใหม่นะครับฉะนั้นก็อยากจะขออนุญาตกลับเรียนว่าตรงนี้เองเนี่ยเราก็รองรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในธรรมชาตินะครับเพราะว่าแต่ละปีก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นตลอดปีนะครับไม่เหมือนข้างล่างนะครับบรรยากาศก็ยังดีอยู่ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ เราสามารถมาท่องเที่ยวที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าจะเดือนไหน
ใช่ครับเพราะว่าณที่นี้ครับความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ1,000 กว่าเมตรเศษๆนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ เรียกว่าอากาศบรรยากาศเย็นๆตลอดปีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะแล้วก็ให้ท่านนายกบุญเลิศนะคะฝากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ดีกว่า
ท่านผู้ชมครับเชียงใหม่มีทั้งหมด25อำเภอนะครับอำเภอแห่งนี้ครับคือ1ใน25ที่พวกเราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวมาชมกันนะครับอยากจะเรียนครับว่านอกเหนือจากอำเภอดังกล่าวครับเรามีอีกหลายอำเภอครับท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพราะฉะนั้นผมว่าเชียงใหม่เองครับเป็นเมืองที่มีองค์ประกอบเรื่องการท่องเที่ยวอย่างครบครันเลยก็ว่าได้นะครับอีกทั้งในเร็วๆนี้ครับ ช่วงดังกล่าวครับเราก็มีการจัดงานนะครับเรียกว่าเทศกาลดอกไม้บานที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับที่อยู่ตรงกันข้ามกับสนามกีฬา 700 ปีนั่นเองนะครับจุดนั้นเองก็มีพืชพันธุ์ไม้เมืองหนาวครับดอกทิวลิปดอกลิลลี่สวยงามมากเลยนะครับก็เป็นอีกแห่งหนึ่งครับที่ผมเองอยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมได้ไปเยี่ยมไปชมดูนะครับสวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะในเมืองเชียงใหม่นะคะอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะดอกไม้ก็บานสะพรั่งด้วยนะคะต้องเชิญคุณผู้ชมท่องเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้ค่ะรายการทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจ.เชียงใหม่นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกบุญเลิศบุญอุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านสจ.บุญนงนะคะขอบคุณ เราอยากให้อำเภอกัลยาณิวัฒนาค่อยๆเปลี่ยนแปลงแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปอีกทั้งยังคงความเป็นเมืองที่มีสภาพธรรมชาติควบคู่ไปกับวิถีชีวิตที่สงบอยากให้อำเภอกัลยาณิวัฒนาเป็นอำเภอในฝันที่สวยงามอย่างนี้ตลอดไป
เชียงใหม่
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 เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
อย่าลืมมาเที่ยวเชียงใหม่กันนะครับ
วันนี้ทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจ.เชียงใหม่หมดเวลาลงแล้วนะคะฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาก็สามารถเดินทางมาที่เส้นทางอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อมาถึงประมาณอีก10กิโลเมตรจะถึงอำเภอปายนะคะก็จะมีแยกเลี้ยวซ้ายเข้ามาเดินทางประมาณ49กิโลเมตรค่ะก็จะถึงอำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะก็จะได้พบกับบรรยากาศที่สวยงามนะคะอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะวันนี้ค่ะรายการหมดเวลาลงแล้วนะคะติดตาม รายการทุกทิศทั่วถิ่นกับอบจ.เชียงใหม่ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ หรือว่าชมย้อนหลังทาง www.youtube/clubproductionfull ได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการท่องเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ